สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกฎหมายกับธรรมะในคลิปที่แล้วผมได้เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับธรรมะและก็กฎหมายนะครับ เป็นการเล่าพอสังเขปนะครับ ซึ่งก็อาจจะสรุปได้ว่านะครับ สาเหตุที่เกิดธรรมะแล้วก็กฎหมายก็เนื่องจากว่ามนุษย์นะครับต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม หรือที่เรียกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ ในแต่ละสังคมในแต่ละประเทศนะครับ ก็จะมีวัฒนธรรม มีศาสนา มีกฎหมายที่แตกต่างกันนะครับ และก็สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงลักษณะของสังคมแต่ละสังคมนะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับกฎหมายและสังคมไทยนะครับ ก่อนที่จะเล่าที่มาพอสังเขปของกฎหมายไทยในปัจจุบันนะครับ ผมอยากจะขอยกตัวอย่างสังคมสังคมหนึ่งที่คนไทยเราน่าจะคุ้นเคยนะครับ รู้จักกันดีผ่านช่องทางหนังนะครับ หนัง <laughs> ในสักประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ก็จะเป็นที่พูดถึงกันก็คือว่าหนังเรื่อง Gladiator ภาค 2 ครับ ผมก็เสียดายครับตั้งใจจะไปดูแต่ไปดูไม่ทันนะครับในหนังเรื่องนี้นะครับ จะมีภาคที่1ผมทันดูภาคที่1ภาคที่2ไปดูไม่ทันนะครับ จะมีฉากที่ผมชอบมากคือพระเอกครับแม็กซิมัสนะครับจะเป็นแม่ทัพนะครับเขาจะก่อนที่เขาจะไปรบเพื่อโรมนะครับเขาก็จะเอาดินนะครับดินที่อยู่ในสนามรบครับจับขึ้นมาดมนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะส่งต่อให้กับทหารคนอื่น แล้วก็จะมีคำพูดว่าเข้มแข็งและมีเกียรติเข้มแข็งและมีเกียรติ แต่ละคนเขาก็จะจับมือกันแล้วก็เข้มแข็งและมีเกียรติเป็นการปลุกใจสู้ครับ คือชาวโรมันครับเขาจะเป็นชาตินักรบนะครับชาตินักปฏิบัตินะครับ พอเขารบชนะแล้วเขาก็จะมีการจับเชลยนะครับในกรุงโรมนะครับเขาก็จะมี2ชนชั้น มีชนชั้นปกครองกับชนชั้นใต้ปกครองครับ ชนชั้นใต้ปกครองเนี่ยเขาจะไม่มีสิทธิ์ในการเข้ามาเป็นผู้ปกครองนะครับ แล้วก็จะถูกชนชั้นปกครองเนี่ยบังคับโดยถ้าเกิดกระทำผิดนะชนชั้นปกครองก็จะอ้างกฎหมาย กฎหมายที่เขาอ้างนะครับ ก็จะไม่ใช่กฎหมายที่สามารถที่จะตรวจสอบอ่านได้ คือพูดง่ายคือยังไม่มีกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน เพราะนั้นแล้วชนชั้นใต้ปกครองครับเขาก็เลยต่อสู้นะครับ ต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อที่จะอ้างได้ว่าเอ้าคุณบอกว่าผมทำผิดเรื่องนี้ไหนล่ะมีอะไรให้ผมรู้หรือเปล่าว่าผมทำสิ่งนี้แล้วมีเป็นความผิดนะครับ เป็นที่มาครับเป็นที่มาของกฎหมาย12โต๊ะครับเกิดขึ้นประมาณปี 450 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับกฎหมาย 12 โต๊ะก็พัฒนาการมาเป็นส่วนหนึ่งของประมวลกฎหมายจัสติเนียน ในปีต่อๆมานะครับและอาณาจักรโรมันที่ยิ่งใหญ่ครับก็ล่มสลาย ประมาณช่วงคริสตศักราชที่ 476 นะครับด้วยเหตุปัจจัยหลายประการครับนำมาซึ่ง การเรืองอำนาจของศาสนาคริสต์นะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เขามองกันว่าเนื่องจากว่าช่วงนั้นครับอาณาจักรโรมันที่ยิ่งใหญ่ล่มสลายครับทำให้ ชาวตะวันตกนะครับขาดที่พึ่งขาดที่สรณะขาดที่ยึดเหนี่ยวครับศาสนาคริสต์นะครับจริงๆแล้วมีการเผยแพร่มาก่อนหน้านี้แล้วก็ มีการต่อต้านจากโรมันเดิมนี่แหละครับต่อ ก็คือยังไม่ยอมรับสิ่งใหม่แต่เมื่ออาณาจักรโรมันล่มสลายลงครับ ผู้คนก็หันเข้าไปหาที่พึ่งหาสรณะใหม่นะครับก็เป็นที่มาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศาสนาคริสต์นะครับเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับขอเน้นย้ำว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับอาจจะมีเหตุปัจจัยอื่นหลายหลายปัจจัยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะศึกษาประมวลกฎหมาย หรือว่าระบบกฎหมาย civil law ครับแนะนำนะครับหนังสือเล่มนี้ครับ <laughs> หนังสือ ระบบกฎหมาย civil law นะครับอันนี้เป็นปี 64 ตอนนี้น่าจะมี ของปี 66 และ 67 แล้วครับเล่มนี้ อ่านแล้วเราจะได้เห็นเงื่อนแง่ที่มาว่า civil law คืออะไรอย่างละเอียดอย่าง แม้ว่าเนื้อหาจะเยอะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ครับได้สรุป เห็นที่มาได้อย่างชัดเจนครับผม มาพูดถึง กฎหมายไทยบ้างเกี่ยวข้องยังไงครับพูดสั้นๆนะวันนี้กินเวลาไปนานแล้วครับ คือในช่วงต้น รัตนโกสินทร์นะครับ ประเทศเราครับโดนประเทศตะวันตกครับเข้ามาแผ่อิทธิพล เข้ามาแผ่อิทธิพลเขา ติว่ากฎหมายบ้านเราล้าสมัยนะครับ ประเทศเรานะครับในสมัยนั้นก็เลยต้องมีการ ปรับตัวโดยการส่งนักเรียนไปศึกษากฎหมาย เริ่มแรกเดิมทีนะครับเราศึกษากฎหมายของระบอบจารีตประเพณีระบอบ common law ของประเทศอังกฤษนะครับ ใช้เวลาศึกษาแล้วปรับรูปแบบอยู่ประมาณ 30 ปีครับแต่ว่าท้ายที่สุดครับก็มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นใช้ระบบกฎหมาย Civil Law หรือระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษรครับสาเหตุก็เนื่องมาจาก ระบบกฎหมาย Civil Law หรือว่าลายลักษณ์อักษรนะครับ เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถจับต้องได้นะครับเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรทุกคนที่อ่านหนังสือได้ก็สามารถที่จะ ศึกษาได้เรียนรู้ได้ว่าอ๋อเราทำสิ่งนี้ มันเป็นความผิดนะถ้าทำแล้วจะได้รับโทษนะครับก็เลยเป็นที่มาของ การนำระบบกฎหมาย civil law หรือว่ากฎหมายลายลักษณ์อักษรมาใช้ในประเทศไทยนะครับ แล้วในปี 2475 24 มิถุนายน 2475 ครับก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นในประเทศไทย คือมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับ แต่ระบบกฎหมายไทยนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามครับ เราก็ยังใช้ระบบกฎหมาย civil law หรือกฎหมายลายลักษณ์อักษรอยู่เช่นเดิมนะครับ แต่ว่าในประเทศเราจะมีความแตกต่าง จากหลากหลายประเทศตรงที่ว่าเราจะมี รูปแบบผสมผสานก็คือ แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นระบอบลายลักษณ์อักษรแบบ civil law ครับ แต่ว่า แนวคิดนะครับแนวคิด หลักในการพิจารณาข้อกฎหมายครับก็ยังมีการผสมผสานใช้จารีตประเพณีมานะครับ เพราะว่าการที่จะใช้ตัวบทกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรบางทีสังคมมันเปลี่ยนกฎหมายเปลี่ยนไม่ทัน เพราะนั้นแล้ว เราเลยจะต้องมีการใช้ปรับโดยใช้จารีตให้เกิดความเหมาะสมให้เกิดความเป็นธรรมกับยุคสมัยนะซึ่งเดี๋ยวในส่วนของ กรณีการปรับใช้กฎหมาย เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้อยากจะเห็นภาพว่าอ๋อ สังคมไทยเราเนี่ยครับเริ่มแรกเดิมทีนะครับ มีการ รับกฎหมายแบบจารีตประเพณีเข้ามาเพื่อที่จะ ปรับตัวให้กับทันสมัย ให้ทันยุคทันสมัย ซึ่งเขาอ้างว่ากฎหมายเราไม่ทันสมัย แล้วต่อมาเราก็มีการปรับอีกขั้นหนึ่งคือปรับมาใช้ระบบกฎหมาย และอักษรตามแบบของเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าประเทศไทยเราก็เลยมีการใช้ กฎหมาย ผสมผสานกันระหว่าง civil law กับ common law นะครับอันนี้ก็ 8 นาทีแล้ว คลิปนี้ขอเล่าสั้นๆ ถึงกฎหมายกับสังคมไทยไว้แค่นี้นะครับ สุดท้ายครับขอฝากไว้เช่นเดิมครับ คำสอนของ ท่านพุทธทาสครับซึ่งจริงๆแล้วก็ นำเสนอหลายครั้งแล้วนะครับ <laughs> การกระทำของตนเองก็ยังไม่ได้ถูกใจตนเองเสมอไป นับประสาอะไรจากการกระทำของผู้อื่นนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในอดีต ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนะครับ หลายคนก็คงจะมีความเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรที่ ถูกใจทุกคนนะครับ แต่เชื่อว่าสิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นในสังคมไทย ผู้ที่ตัดสินใจในยุคนั้นสมัยนั้นก็พิจารณาแล้วเห็นว่าจะเป็นคุณประโยชน์กับสังคมส่วนมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อะไรก็แล้วแต่ครับที่เรารับ มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เรามองย้อนไปไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบครับ เราก็ บังคับใช้กฎหมายในลักษณะที่สอดคล้องเหมาะสมกับสังคมไทยนะครับ แล้วก็เชื่อว่า ถ้าเราเข้าใจที่มาแล้วนะครับ เราก็จะรู้อ๋อกฎหมายเรามีที่มาที่ไปอย่างนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับจิตใจของคนเรานะครับ มันไม่สามารถที่จะ ทำอะไรให้ได้ดังใจเราทุกอย่าง เพราะนั้นแล้วเราแค่เข้าใจคนอื่น เราก็จะเข้าใจตัวเองครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจมาเล่าสู่ฟัง เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม